วนอะไลน์มาหาเนี่ย เปิดหน้าเปิดตากันทุกคนนะ มี FC มาขอดูหน้าเราก็เปิดให้ลุงสงวนดู ไม่เห็นจะแปลกใช่ไหมน้องลิงเออเนี่ยน้องลิงก็อยู่เนี่ย สวัสดีน้องลิงนะ ทุกคนเราเห็นหน้ากันหมด ถูกไหม ชัดชัยนี่ชัดชัยก็เห็นนี่ชัดชัยนี่ตัวยงเลยนี่ นี่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็น FC ของนางฟ้าด้วยเนี่ยชัดชัยเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอดไลฟ์สดเจอกันทุกวันมาฟังเพลงมาเฝ้าจ้องให้ด้วย และพี่ดาอีกคนนึงพี่ดาพี่ชายก็มันไม่ตรงปกไงพี่เลดี้กาก้าเออน้องชนเนี่ยก็น่าจะเห็นมาใส่ร้ายพี่ทำไม ฮะ มันมาใส่ร้ายพี่ทำไมคะ ทั้งที่พี่ไม่ได้ไปทำเหี้ยอะไรมันเลย อีดอกนั่นน่ะ เออใช่ไหมพาร์ทเพื่อน เออ อย่าพูดเยอะนะพูดเยอะบล็อกนะกูจะบอกให้ เออมึงก็ไปถามมันสิ เออใช่ไหมพี่นิสา สวัสดีนะคะพี่นิสาทุกเรื่องที่กูรู้มาเนี่ยก็รู้มาจากเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่นิสาไปพูดในไลน์อ่ะมันก็แคปมาจริงไหมหนูก็รู้แต่หนูไม่อยากไปพูดไงพี่นิสาหนูไม่ต้องการไปทำลายมันไง แต่มันทำลายคนอื่นจนสิ้นซากหมดแล้วเห็นไหม ไปด่าพี่แมวไปด่าทุกคนไปด่าบอสอิสระไปว่าบอสอิสระเห็นแต่ผลประโยชน์ตัวเอง ไปด่าเขาไปด่าแอดชัยชัย ไปว่าแอดชัยชัยว่าอะไร ใช่ไหมพี่พัด ไปอ๋อพี่นิสา ไปว่าแอดชัยชัยว่าอะไร ผลสุดท้ายเป็นไงโดน FC ด่ายับเยินก็หันกลับเลี้ยวหัวเรือมาอีก คือมันเหมือนป่วยจิตอะมันไม่ค่อยปกติอะ จริงๆนะคะพี่ทุกคนใช่ไหมพี่นิสา มันทำคนอื่นได้แต่คนอื่นทำมันไม่ได้จ้า คนประเภทนี้นะคะใครอย่าได้ไปคบนะคะยิ่งคบยิ่งโอ้โหรับไม่ได้อะยิ่งคบยิ่งแบบ ทำให้เสียเอาง่ายๆนะขนาดพี่บุตรีรักมันขนาดไหนมันจิกกระบาลด่ากับอีไอสัตว์อะ ดูเอาเองนี่คือสันดานนะสันดานมึงไม่ดีพี่บุตรีเขาถึงพูด ก็มึงทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอย่างเมื่อวานเนี่ยพี่แมวพูดว่าเรื่องน้ำพริกกูจำได้แล้ว เรื่องน้ำพริกเนี่ย มึงเคยออกมาพูดว่าจะไปรับน้ำพริกแล้วมึงก็โชว์ภาพเนี่ยไปรับน้ำพริกเนี้ยเดี๋ยวจะรับน้ำพริกเนี้ยมาขาย และมึงก็มานั่งขายกี่วันกูถามมึงหน่อยสิ เออถ้ามึงทำเองมึงก็ทำอย่างพี่แมวบอกสิมึงแน่จริงอ่ะ เออ คนแบบนี้น่ากลัวใช่พี่นิสาโอ้โหอีนี่น่ากลัวจริงๆว่ะพี่อุบลวันสวัสดีค่ะ ใช่ไหมมึงนี่น่ากลัวที่สุดแล้วมึงไปอยู่กับใครเขาไม่ได้หรอกมีแต่ไปทิ่มหลังคนโน้นคนนี้เอาเรื่องในกลุ่มไปให้คนโน้นคนนี้รู้ชิบหายนี่เขาจะเรียกความลับเหรอวะ มึงเนี่ยเขาเรียกว่าทำลายกัน โอเคถ้ามึงเป็นคนดีจริงๆเนี่ยโอ้มึงมาเล่าให้กูฟังกูไม่เคยไปเล่าให้อะไรให้เคยฟังนี่กูเพิ่งจะมาพูดกับพี่นิสาเนี่ยถามพี่นิสาที่ว่ากูเคยเล่าให้ฟังไหม ว่าสิ่งที่มึงไปเอาออกมาจากกลุ่มอะชื่อน้องอะไรนะคนนั้นอะที่เป็นเพื่อนกับมันอะ ชื่ออะไรอะที่ไปแย่งผัวมันอะไปบอกว่า เพื่อนมันอะแย่งผัวมันอะกูไม่รู้หรอกว่าใครอะมันเล่าให้ฟังแบบนี้ นั่นแหละใส่ร้ายคนอื่นนะได้อีสัตว์กูไม่เคยเล่านะกูบอกไว้ก่อนกูเพิ่งจะมาพูดวันนี้นะมึงมาด่ากูนะกูบอกไว้ก่อนนะอย่างเรื่องบอสนาทีเนี่ยมึงก็มาว่าเขา นะกูทำลายเขาไม่ได้หรอกกูบอกไว้ก่อน อีสัตว์ กูบอกไว้เลย กูไม่เคยเอาใครมานินทาก่อนด้วยกูบอกไว้ก่อน พี่บอสศิละพี่บุญศิลักษ์สวัสดีพี่พยอมสวัสดีค่ะใช่ไหมคะพี่ เราไม่เคยไปทำลายใครก่อนนะจริงๆหนูเนี่ยความลับหนูเนี่ยอยู่กับหนูหนูไม่เคยเอาใครไปพูดเอาใครไปว่าเลยนะ อยู่กับเราก็คืออยู่กับเราเราไม่ทำร้ายกัน คน โดนกันทุกคนใช่พี่นิสาโดนกันทุกคนน่ะดูมันเองแล้วกันน่ะขนาดลุงเอาง่ายๆขอโทษนะลุงช่างหนูไม่อยากเอ่ยถึงหรอกไม่อยากให้มีประเด็นหรอกขนาดลุงช่างยังไปคุยกับมันเพื่ออะไรเอาตรงๆเลยนะ ลุงช่างต้องการแบบคนแบบคุยแล้วสบายใจคุยแล้วแบบให้กำลังใจอ่ะ ถูกไหม ให้กำลังใจไม่เป็นไรนะคะน้องน้องชื่ออะไรอ่ะน้องหน่องเหรอน้อง NSG นะไม่เป็นไร พี่แค่อธิบายให้ฟัง พี่กับมันเคยรักกัน แต่มันมาว่าพี่อย่างเงี้ยมาใส่ร้ายพี่อย่างเงี้ย แล้วพี่ทำไมพี่จะตอบโต้มันไม่ได้ล่ะคะ ฮะถามจริงๆ ขอบคุณมากค่ะพี่บุญลักษณ์เหรอคะ ใช่ไหม เราต้องตอบโต้ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ FC ใช่ไหม มาอย่ามากล่าวโทษคนอื่นเขาใช่ไหมแม่น้อย อย่ามากล่าวหากูกูบอกแล้วไงถ้ากูทำเนี่ยกูเอาชื่อมึงไปให้คนอื่นเหยียบย่ำเนี่ย ขอให้กูรถชนตายหรือพรุ่งนี้กูตื่นมากูตายก็ได้ กูกล้าพูดความจริงไหมเรื่องบางเรื่องกูฟ้านหอยค่ะถ้าเป็นภาษาจีนฟ้านหอยก็คือกู separate ค่ะกูแยกแยะ กูแยกแยะเลยกูบอกไว้ก่อน ถ้าทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องนะลุงช่างกับป้าแปลงผักก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งกูจะแยกแยะ นะออกมาพูดแหมพอกูไปเขียนที่ชุมชนหน่อยบอกว่าอะไรนะ มีที่ไหนอะใครเนี่ย เวลาไปส่งเงินถ้าเป็นคนอื่นกูดูชื่อ แต่มึงเป็นน้องกูไงกูเลยไว้ใจมึงอีดอก พูดแล้วมันโมโหไง FC เราไว้ใจมันไงเราถึงไม่ได้ดูชื่อว่าเราโอนเงินไปให้บอสนาทีเนี่ยเราโอนจริงเราให้น้องมันโอนจริงตอนนั้นเราไว้ใจมันเข้าใจไหมคำว่าไว้ใจมึงเข้าใจคำว่าไว้ใจไหมอีเหี้ยกูถามมึงแค่นี้ มึงรู้จักไหมคำว่าไว้ใจอ่ะเหมือนลุงช่างไว้ใจมึงแล้วมึงไปแทงข้างหลังเขาอ่ะเหมือนตอนนี้กูไว้ใจมึงมึงก็มาแทงข้างหลังกูเนี่ยอย่างเงี้ย ฮะ กูบอกว่ากูไม่เคยเอาชื่อมึงไปให้ใครมึงต้องไปถามพี่มานว่าพี่มานไปเอาชื่อมึงมาจากไหน และมึงก็ไปใส่ร้ายพี่มานว่าพี่มานโทรไปขอโทษอีกก็คือ ถามในตัวของมึงเนี่ยหาความจริงอะไรได้บ้าง มึงช่วยบอกหน่อยสิสังคมหน่อยสินะตอนเนี้ย ว่ามึงเนี่ย มีความจริงอะไรในตัวของมึงบ้าง แม้กระทั่งหน้าตาของมึงเนี่ยมึงยังไม่ออกมาสู่โลกเลย จนไอ้มิสเตอร์ส้นตีนมันเอาไปเล่น ตอนนี้ไปจับหำจับหีกันแล้ว แล้วก็เลยออกมาปกป้องกันและกัน จนมันไม่ได้ไปด่ามึงแล้วไง เมื่อก่อนมันออกมาว่ามึงทุกจุด มึงเป็นผัวมีผัวกี่คนมีผัวกี่คนมันเอามาเล่นหมดกูไม่เห็นมึงไปโกรธเขาเลย แต่ฟังเราเนี่ยที่ออกมาเล่นมันเนี่ยโกรธชิบหายแต่มิสเตอร์ดีนเธอดีมากเลยนะเธอเนี่ย ให้กำลังใจฉันฝั่งนี้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คือมันโอเวอร์อะ คนโอเวอร์คนแก่ที่โอเวอร์น่ะ FC กูละงงมากเลยอะกับผู้หญิงคนนี้นะตรงๆเลยนะ FC หนูไม่รู้หรอกนะคะ FC ว่าเขาเป็นผู้หญิงยังไงเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนซับซ้อนนะ วันนี้พูดอีกแบบหนึ่งพรุ่งนี้พูดอีกแบบหนึ่ง พี่แมวสวัสดีค่ะฝากติดตามช่องพี่แมวน้องโอ๊ตด้วยนะคะแล้วก็ช่องบ่าววีด้วยนะคะได้หลวงวีด้วยนะคะฝากติดตามกันดันเยอะๆนะคะใช่ไหมคะพี่แมว นะถามว่าพี่แมวเนี่ยถ้าไม่ไปสะกิดหรือว่าจุดธูปบอกพี่แมวจุดธูปบอกกูเนี่ยกูก็ไม่ออกมา ถูกไหมพัด ไปว่าบอสอิสระว่าอะไรนะเอาเงินยัดใส่กระเป๋าตัวเอง นะทำมาหากินแล้วเอาเงินยัดใส่กระเป๋าตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาถูก FC สวนในช่องน่ะเป็นไงล่ะ คนเขาต้องมีค่ารถค่าลาจ่ายนะเว้ย กูบอกไว้ก่อน นี่เราพูดกันหลักความเป็นจริง